ฟังสบายไอที มากัน part แรกหรือช่วงแรกกันดีกว่านะครับ ที่จะเก็บตกเรื่องราวที่ได้ร่วมคณะในการเข้าร่วมงานสัมมนา World Blind Union Asia Pacific นะครับผมที่จัดขึ้นที่ China Braille Press and China Braille Library นะครับณกรุงปักกิ่งประเทศจีน ระหว่างวันที่ 2 ถึง 5 ธันวาคม 2567 นะครับ โดย เราได้ร่วมคณะไปกับทางสมาคมคนตาบอดแห่งประเทศไทย โดยทีมงานของทาง ICT มูลนิธิคนตาบอดไทยมีไปทั้งหมด 3 ท่านนะครับ มี หัวหน้าฝ่าย ICT คุณจตุพลหนูท่าทอง มีผมนะครับนายหมอคอมศรีโชควรินันท์แล้วก็คุณบอย หรือคุณพิพัฒน์โพสุวรรณร่วมเดินทางกันไป 4 วันในการเรียนรู้ก็คือวันที่ 2 ธันวาเป็นการเดินทาง และในช่วงค่ำก็ถึงที่นั่น แล้วก็มีการประชุมคณะกรรมการบริหารของ WBU-AP ก่อน ซึ่งพวกผมก็เข้าที่พักนะครับ แล้วก็ พักที่โรงแรม Beijing Commercial Business Hotel แต่ว่าสถานที่ทำการสัมมนาเนี่ยก็จะเป็นห้อง ผมขอเรียกเป็นห้องสมุดคนตาบอดจีนแล้วกันนะครับ ก็คือ China Braille Press and China Braille Library เราก็ในช่วงเช้าก็รับประทานอาหารเช้า แล้วก็ขึ้นรถบัสของทางผู้จัดไป ยังสถานที่ China Braille Press and China Braille Library ไปถึงปุ๊บก็ เขาจัดห้องประชุมสัมมนาอยู่ชั้น B1 คือชั้นใต้ดินนะครับ ก็ลงลิฟต์หรือลงบันไดเลื่อนลงไป ลงลิฟต์ลงไปนะครับ ผมก็ ห้องประชุมก็เป็นแบบเหมือน theater เลย ก็เริ่มพิธีเปิดตั้งแต่ 9 โมง แต่ว่าพิธีเปิดจริงๆก็ประมาณ 10 โมงนะครับ แต่ก็ไปนั่งรอกันตั้งแต่ยังไม่ 9 โมงกันเลยนะครับ ซึ่งด้านนอกห้องประชุมก็จะมีนิทรรศการ แล้วก็กิจกรรมต่างๆ เริ่มต้นนะครับ ผมต้องบอกในช่วงเช้าก็ฟัง ในส่วนของการพิธีเปิดจากในส่วนของหลายๆส่วน แล้วก็เริ่มเรื่องราวต่างๆไป จนถึงพักเที่ยงก็ออกมาทานข้าวอีกตึกหนึ่ง แต่พอช่วงกลับนะครับก็ได้โอกาสที่จะแวะเวียนมาชมนิทรรศการ เดี๋ยวคลิปแรกเดี๋ยวเปิดให้ฟัง อันนี้เป็นคลิปเสียงอย่างเดียวนะครับ เพราะคลิปที่เป็นวิดีโอนำขึ้นใน Facebook ทางโซเชียล รวมถึง TikTok และ YouTube เรียบร้อยแล้ว นี่มารวบรวมให้เพื่อนๆได้ฟังกันใน 1414 แล้วก็ Tap to Read นะครับ เจอในส่วนของหุ่นยนต์สุนัข หุ่นยนต์สุนัขนำทางคนตาบอดนะครับจะเป็น guide dog ที่เป็น robot guide dog นะครับผม คลิปแรกเนี่ยที่จะเปิดให้ฟังก่อนจะเป็นในส่วนของผมกำลังจะถ่ายในส่วนของทางเดิน Braille Block ซึ่งพี่เจ้าเมืองนนท์บอกว่าเป็น สีเหลืองนะครับผมตัว Braille box เนี่ยตัว Braille box นี่ค่อนข้างที่จะนูนมากเลยสัมผัสได้ง่ายมากก็จะนำทางไปยังทุกที่ของห้องสมุดเบรลจีนเนี่ยครับผม China Braille Press and China Braille Library เนี่ยครับผมได้ทุกที่เลยเราจะไปห้องประชุมห้องน้ำไปในทุกส่วนเดินไปลิฟต์เดินไปบันไดเลื่อนเขามีบันไดอาคารเขาใหญ่โตมาก ผมกำลังถ่ายในส่วนของเนี่ยให้เห็นว่า Braille box ของเขามีในอาคารสถานที่เลยนะครับตามฟุตบาทเขาก็มีเนาะไม่รู้ผมได้ถ่ายไว้ป่ะ พอกำลังถ่ายอยู่นะครับก็พบว่าคุณชัดชัยวิจิตรจัญญาหรือคุณตุ้ยนะครับกรรมการบริหารของทางสมาคมคนตาบอดแห่งประเทศไทยก็กำลัง ทดลอง ใช้ robot guide dog เนี่ยให้สุนัขนำทางคนตาบอดเนี่ยแต่จริงๆพี่โจ้เมืองนนท์บอกว่าไม่รู้มันเป็นหมาหรือมันเป็นแมงมุมกันแน่เพราะว่า หน้าตาเขาผมลองสัมผัสดูแล้วน้ำหนักประมาณ20กิโลแต่ว่าเขามี6ขานะครับเขามี6ขาและด้านตัวกลางๆหลังน้องเขาเนี่ยก็จะมีเหมือน ตัวยางให้เราสามารถที่จะเอามือเพื่อยกน้องเขาไปในที่ต่างๆได้แต่น้ำหนักเขาเยอะแต่ตรงด้านบนของด้านหลังเขาเนี่ยก็จะมีตัวไม้เท้าเนี่ยที่สามารถดันไปข้างหน้ายืดหดอะไรอย่างเงี้ยได้ก็คือคนตาบอดก็จับเจ้าตัวไม้เท้าเนี่ยครับ เพื่อที่จะให้ไกด์ สุนัขนำทางที่เป็นหุ่นยนต์เนี่ยนำทางเราไปในที่ต่างๆโดยตรงหัวของน้องหัวน้อง robot สุนัขเนี่ยด้านล่างเขาจะมีเหมือน เซ็นเซอร์ที่มันหมุนติ้ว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 เพื่อสังเกต บริเวณรอบๆด้านหน้านะครับผม ซึ่งในส่วนของเวลาที่เราอยากที่จะให้เขาเดินได้เร็วบอกความเร็วก่อนความเร็วสูงสุดที่น้องหุ่นยนต์สุนัขนำทางคนตาบอดเนี่ยทำได้คือ3เมตรต่อวินาที นาทีหนึ่งก็ได้180เมตรเนาะโอ้โห เดินชั่วโมงหนึ่งนี่ได้เป็นโลโลเลยมั้งใช่ป่ะ ได้หลายโลอยู่มั้ง ก็3เมตรต่อวินาทีแต่ว่า ในส่วนของวิธีการเนี่ยเราจะดันเขาเรียกว่าให้พุทนะครับพุทหมายถึงดันไม้เท้าไปด้านหน้ายิ่งดันไปเยอะเขาก็จะยิ่ง เจ้าสุนัขเขาจะเดินไปเร็วมากขึ้นนะครับผมเมื่อเราอยากจะชะลอเราก็ลังไม้เท้าไว้ถ้าเราลังสุดแรงเนี่ยเขาก็จะหยุดนะครับผม แล้วแต่ว่าผมยังไม่รู้วิธีการที่ขึ้นลงบันได เจอสิ่งกีดขวางแล้วเขายังไงหรือ เวลาให้หมุนตัวเนี่ยเหมือนกับเขา มันทำได้2วิธีคือควบคุมด้วยไม้เท้าเรากับ2ควบคุมด้วยแท็บเล็ตที่เขาควบคุมที่เขาเดินตามที่มีคนจีนคนนั้นนะครับ ผมจำไม่ผิดไม่แน่ใจว่าสิ่งประดิษฐ์นี้มาจากมหาลัยเซี่ยงไฮ้ไหมคือตอนเนี้ย พอดีเวลาสื่อสารนะเขาเป็นภาษาจีนหมดเลยอะยังไงก็ตาม ผมไป ให้ฟังคลิปนี้ก่อนกันเลยดีกว่านะครับ ตอนนี้ผมอยู่ในนิทรรศการนะครับ World Braille Union Asia Pacific นะครับผม ที่จัดที่ China Braille Press and China Braille Library ที่กรุงปักกิ่งประเทศจีน วันนี้วันที่ 3 ธันวาคมนะครับผม 2567 นี่ เจ้าน้องหมา robot นำทางเสียงอยู่ทางโน้นนะครับผม แล้วผมก็ยืนอยู่บนทางเดินเบลเนี่ยในตึกของ China Braille Press and China Braille Library มีทางเดินเบลให้เราเดินได้ เนี่ยเขาเดิน เนี่ย
เดินหน้าไปแล้ว
เขาเดิน ต่อมานะครับผมก็เป็นตัวผมเองแล้วกันก็ได้โอกาสทดสอบลองใช้เจ้าหุ่นยนต์สุนัขนำทางผมเดินเหมือนกัน ก็คลิปนี้พี่โจเมืองนนท์ถ่ายให้มานะครับผมก็ไปติดตามกันเลยครับ
ไปแล้วครับ นี่เราถ่ายดูอยู่ข้างหลังนะครับ นี่ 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 งู โอ้ เดินเร็วครับ เดินเร็วอยู่ Stop stop turn around turn around อ่ะ turn around หันกลับหันกลับหันกลับ
มันหมุนตัวช้าอยู่นะ
อ๋อ ตอนหมุนช้าใช่ไหมครับพี่ลงครับตอนหมุนช้า แต่ตอนเมื่อกี้ตอนนำ เร็วอยู่ อ่า อ่ะ go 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 โอ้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 
นอกจากจะดูนิทรรศการแล้วนะครับ มีวันที่ 4 ธันวายังได้มา ดูงานในส่วนของกิจการเรื่องการบริการ เกี่ยวกับ เบรลกันด้วยนะครับ เป็นห้องสมุดของเขา มีโซนหนึ่งที่น่าสนใจแล้วก็อยู่ในการสัมมนาที่มี ในส่วนของผู้บรรยายเรื่องของเลโก้ซึ่งผมก็สนใจมากเลย ซึ่งผมเป็นความรู้ใหม่เลยเลโก้มาจากประเทศเดนมาร์กนะครับผมซึ่งมาร่วมมือกับทางรัฐบาลจีน แล้วก็ทาง China Braille Press and China Braille Library เนี่ยครับทำเลโก้ Braille Brick ออกมา ซึ่งเป็นเจ้าตัวเนี้ยครับที่ เป็นลักษณะที่จะบรรยายในคลิปนี้นะครับ ไปติดตามรับฟังกันเลยครับ
อันนี้คือ Lego Brick ครับ
ที่เลโก้จากประเทศเดนมาร์กนะครับ
ใช่ใช่
เขามาร่วมมือกับทางประเทศจีน
ใช่ครับ
China Braille Press เนี่ย
ใช่เขาทำเป็นจุดเบรลแล้วก็เอามาต่อกันแต่ละเดือนออกมา
นี่น่าจะเป็นตัวอักษรภาษาจีนมั้งครับ
ใช่ครับใช่ใช่
เบลจีนเนาะใช่ไหม
ใช่ใช่
ผมก็อ่านไม่ออกอ่ะ
อย่าง
แต่เบลจีนมันมี6จุดเหมือนเรา
อย่างนี้อย่างตัวนี้
ครับ
ตัวนี้1ชิ้นเนาะ1ชิ้นเนี่ยเป็น1 2 3 4
อ๋อก็คือ6เซลล์เหมือนบ้านเราเลย
เบลเนี่ยเป็น6เซลล์หมด
แต่อย่างตัวนี้ก็เป็นตัวไหนนะครับพี่โจ
อย่างเหมือนชิ้นนี้
ครับ
ชิ้นนี้ชิ้นบนสุดนี่คือ2 4 5อย่างเงี้ยครับ
2
4 5
2 4 5ตัวอะไร2 4 5ตัว
ถ้าเป็นบ้านเราก็จอจานเนาะ
จอจะฮะ
แต่ที่นี่มันคืออะไรก็ไม่รู้
อ๋อ
คือเราจะเห็นว่าในแต่ละชิ้นเนี่ยเราสัมผัสจากข้างบนเนาะ ในแต่ละชิ้น
อ๋อนี่มันเป็นคือมันคือเลโก้มาประกบกัน
เนี่ย มันแกะออกได้นะ
อ๋อมันออก
แวะมาโซนเด็กๆกันบ้างนะครับ ก็เป็นหนังสือ Twin Book ที่มีทั้งภาพ มีทั้งตัวอักษรตาดี แล้วก็เป็นอักษรเบรลแล้วก็เป็นเบรลจีนนะครับก็เป็นหนึ่งในบริการที่เขามีให้กับ ทางคนตาบอดจีนกันนะครับอ่ะฟังคลิปนี้กันเลย
โซนที่เขาเป็นส่วนงานเขาใช่ไหมครับพี่โจ
ใช่ครับเป็นส่วนของห้องสมุดอันนี้เป็นสื่อสำหรับเด็กสื่อสำหรับเด็ก
ภาษาอะไรอะพี่โจอ่าน
ภาษาจีนครับ
เป็น Twin Book หมายความว่าอะไรครับ
Twin Book ก็คือมีทั้งเบรลทั้งภาพ
แล้วมีตัวอักษรตาดีด้วยไหมครับ
ใช่ครับมี
ใช่ใช่มีตาดี
อ๋อตรงนี้ตัวเบรล
ใช่
แล้วตรงนี้เป็นตาดี
อ๋อเท่ากับว่าพ่อแม่ก็สอนลูกได้เลย
จริงๆเขาพาดูกิจการของเขาอีกหลายส่วน แต่ว่าเดี๋ยวจะเป็น part ต่อๆไปแล้วกันนะครับ ตรงนี้ เขาพามาเจอบรรณรักษ์ หน้าตาเป็นไงไม่ผมคงอธิบายไม่ได้ แต่เสียงเธอก็ไพเราะอยู่นะครับ ผมก็ เป็นให้ดูเราดูกระเป๋า กระเป๋านั้นเอาไว้ทำอะไรอ่ะไปติดตามรับฟัง แต่ไม่รู้ผมแปลผิดแปลถูกหรือเปล่า ถ้าผิดยังไงขออภัยด้วยนะครับ
ถือเป็นกระเป๋าแบบนี้เลย
อ๋อแบบนี้เลยเหรอครับ
แบบนี้เลย
ก็คือเวลาที่เขามายืมเบลแล้วก็อาจจะ
ขนาดใหญ่ก็มีฮะขนาดใหญ่
อ๋อส่งอีเมลไปแล้วเราขอให้เขาส่งไปถึงบ้านอย่างเงี้ยเลยนะ อ๋อ
แสดงว่า ประเทศจีนนี่ยังมีคนใช้เบรลเยอะนะ
ไม่รู้ว่าส่งฟรีด้วยป่ะเนาะน่าจะเป็นฟรีเดลิ
อาจจะคนรุ่น
เอ๊ะเราถามถึงสถานะของการใช้เบรลในประเทศจีนได้ไหม
From our library, you can contact me.
อ๋อเขาบอกให้ติดต่อฉัน
Yes, I'm Rebecca. Yes, I'm Rebecca. And you can leave me a message through the email that I
ให้ส่งข้อความหรือส่งอีเมลหาเขาแล้วเขาจะส่งหนังสือโดยใส่กระเป๋าอันนี้ไปให้ใช่ไหมครับพี่โจ
ใช่ครับเป็นกระเป๋าใบใหญ่
มีสองไซส์
Email today, and we will send back contract.
แล้วก็ให้ส่งกลับมาหาเขาได้
ๆนี่ไงอ้าวที่อยู่
อ๋อเป็น
ที่อยู่เราใส่ในนี้ได้เลย
อ๋อเขามีให้เลยพร้อม
เนี่ยใส่ในนี้
วนกลับมาที่นิทรรศการกันนิดหนึ่งนะครับ แต่อันเนี้ยเสียดายจังเลยครับ มาเจอบูธนี้ตอนที่ใกล้จะจบ งานสัมมนาแล้ว และไม่เจอเจ้าของบูธอยู่ด้วย แต่ว่าพี่โจเมืองนนท์ได้พูดคุยกับเขาหน่อยนึงแล้ว แต่ว่าต้องสื่อสารเป็นภาษาจีนนะครับ ต้องใช้ตัวแปลภาษาช่วย ซึ่ง เขาจำหน่ายหลายอย่างเลยอ่ะบูธนี้มีตู้ไมโครเวฟเตาอบไมโครเวฟนะครับผมแต่ว่าตัวนี้เขาก็จะเป็นเหมือนอักษรเบรลอยู่ตรงปุ่มต่างๆ จะเป็นเบรลจีนเนาะ ไม่ได้มีเสียงหรืออะไรนะ แต่ว่าที่ผม ชอบอีกอย่างหนึ่งก็คือ เขาแขวนพวกไม้เท้าอ่ะพี่โจมาเล่าให้ฟังผมเลยขอตามออกมาดู คือมีทั้งไม้เท้าพับไม้เท้าพับหลายๆท่อนนะครับแต่ที่ชอบสุดคือจับแล้วเหมือนไม้เท้าเกาหลีก็คือเป็นไม้เท้าสไลด์ที่เราดึงมาเป็นล็อกป๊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 อกเขาก็ล็อกได้อยู่แต่ที่ข้างล่างเป็นหัวกลมหัวเหล็กนั่นนะครับลักษณะของเขาแต่ราคาค่อนข้างที่จะถูกนะครับก็คือ100หยวนราคาก็ ประมาณ 4.7 4.8 คูณไปก็ประมาณ470 480 บาทอ่ะไปฟังกันว่าเป็นยังไงกันดีกว่านะครับอยากได้จังแต่เขาไม่มีจำหน่ายแล้วไม่รู้ใครเหมาไปหมดพวกเราก็เลยอดได้กันเลย พวกเราทีมงาน ICT วันนี้คนตาบอดไทยไม่มีใครได้มาเลยครับ เสียดายจังเลย
อนุญาตเอาลงมานะครับเจ้าของบูธไม่อยู่เนี่ยแล้วก็กดปึ๊บ เนี่ยมันเหลือสั้นนิดเดียวเหมือนไม้เท้าเกาหลีเลยครับเพื่อนๆเขาบอก100หยวนประมาณ500บาท
มาเมืองจีนครั้งแรกก็กังวลเรื่องการเสียบปลั๊กนะครับแต่มาเจอเต้าเสียบที่ห้องพักโรงแรมปักกิ่ง Commercial Business Hotel แล้ว เนี่ยเขามีให้เต็มห้องเลยซ้ายขวาตรงข้างหัวเตียงเลยและ1เต้า ปลั๊กเนี่ยมีทั้ง2แบบเลยคือแบบของจีนนี่เป็นมาตรฐานของจีนเลยเป็นแบบไทไอนะข้างล่างลักษณะเป็นเหมือนกับขาสองข้างมันเฉียงเข้าหากันแล้วก็มีขากราวเป็นแบบตรงๆยาวๆก็ผมรู้สึกเหมือนหัวลูกศรชี้ลงแบบนี้ตัวนี้แล้วก็ด้านบนของเต้าปลั๊กก็จะเป็น หัวไทเอก็ เป็นแบบเหมือนของบ้านเราเลยอ่ะก็คือเอาสองขามาเสียบได้ปกติเลยขาแบนนะแล้วก็น่าจะขากลมไม่รู้เสียบได้ป่ะแต่น่าจะได้เนี่ยตัวนี้ผมเสียบอยู่นะครับดึงเลยเนี่ยก็เป็นขาแบนปกติเสียบได้เลยนะครับ กังวลไปก่อนแต่เตรียมซื้อหัวแปลงมาแล้วก็ไม่เป็นไรเตรียมตัวไว้ก่อนเป็นความรู้ไท A กับไท I แบบเมืองจีนและออสเตรเลียนะครับ ก็เป็นเรื่องของ ปลั๊กที่เราจะต้องเตรียมตัวไปซึ่งอาจจะเช็คกับโรงแรมที่พักกันก่อนได้นะครับว่า ปลั๊กที่มีให้บริการในโรงแรมที่เราจะพักเนี่ยเป็นแบบไหนถ้าเป็น Type A เนี่ยบ้านเราเสียบได้ตามปกตินะครับแต่ถ้าเป็น Type I ก็อย่างที่บอกครับใช้ในประเทศจีนกับประเทศออสเตรเลียซึ่งขาปลั๊กมันของเราที่ มันสองขาที่มันจะเป็นแนว ตั้งขนานกันเนี่ยมันจะไม่ตั้งขนานกันครับมัน จะแบบว่าเบี่ยงเฉียงๆนะครับผมซึ่ง ถ้าใครอยากลองจับบอกกันก่อนนะผมไม่ได้ติดไว้ที่ห้อง IT ด้วยก็บอกกันได้เราจะได้หยิบมาให้สัมผัสกันได้ถ้าใครอยากจะแวะเวียนมานะครับแล้วส่งท้ายนะครับ ไปประเทศจีนเราก็ได้ฟังพี่โน้ตอุดม บอกเล่ากันมาเยอะมากเลยเรื่องของห้องน้ำ ผมเองก็ได้แวะเวียนไปตรวจกิจการห้องน้ำกับพี่โจเมืองนนท์กันด้วย ก็ เป็นในตึก China Braille Press and China Braille Library นะครับผม หรือว่าตรงนี้เป็นตึกที่ผมถ่ายผมยังเริ่มงงอยู่หรือตึกที่ไปรับประทานอาหารตึกข้างๆแต่ว่าก็เป็นตึกในโซนเดียวกันเนี่ยครับ มีห้องน้ำทั้งหมดเอาห้องน้ำชายนะผมห้องน้ำชายฝั่งที่เป็นโถฉี่เนี่ยก็เป็นในส่วนของระบบอัตโนมัติเลยไม่ต้องกดนะครับไปถึงปุ๊บพอเราฉี่เสร็จออกมาปุ๊บมันก็ไหลอัตโนมัติอันนี้ก็คุ้นเคยก๊อกน้องก๊อกน้ำอะไรก็เป็นแบบนี้มีระบบดีหมดแต่พอมาในห้อง ขับถ่ายนี่แหละครับ มีทั้งหมด7ห้องพี่โจ้เมืองนนท์สำรวจมาพร้อมเรียบร้อยเลยผมก็รับข้อมูลข่าวสารมาคือ ซ้ายมือสุดกับขวามือสุดเป็นห้องสำหรับ คนที่ใช้แบบชักโครกก็คือคนต่างชาติแบบพวกเราเนี่ยครับ จะเป็นคนฝรั่งคนไทยต้องใช้ชักโครกแบบปกติก็มีปุ่มกดที่เป็นกดน้ำชักโครกนะปกติแต่อีก5ห้องเนี่ยครับเป็นวัฒนธรรมของประเทศเขาเลยก็คือเป็นแบบนั่งยองและนั่งยองของเขาเนี่ย เป็นนั่งยองที่เนี่ยเดี๋ยวผมพาไปสำรวจในคลิปคือ ก้าวขึ้นไปบนในห้องน้ำแล้วเปิดประตูก้าวขึ้นไปปุ๊บ ปกติถ้าเป็นบ้านเราเนี่ยมันก็จะสูงขึ้นมาประมาณ2นิ้ว3นิ้วใช่ไหมครับมันจะสูงขึ้นมาหน่อยนึง ให้เราต้องก้าวขึ้นไปรู้ว่าตรงนี้คือคอห่านเป็นโถนั่งยองแต่อันเนี้ย มันสูงกว่า พื้นรองเท้าผมหรือประมาณพื้นรองเท้าผมนิดเดียวอ่ะคือพูดง่ายๆถ้าเรายกเท้าอาจจะพรืดลงไปในโถก็ได้แล้วที่สำคัญครับเขาใช้เป็นทิชชู่นะครับไม่มีที่ฉีดตูดแน่นอน แล้วก็ ไม่มีถังน้ำไม่มีขันน้ำเขาใช้เป็น ปุ่มนะครับที่อยู่ตรงผนังมีอยู่ปุ่มเดียวเราก็ต้องหาอีกด้วยว่าปุ่มอยู่ตรงไหนคือกดปุ่มแต่ผมไม่กล้ากดเลยไม่รู้ว่ากดแล้วน้ำมันจะไหลลงมายังไง เดี๋ยวพาไปตามการสำรวจกิจการห้องน้ำกัน ในที่ผมกับพี่โจเมืองนนท์ไปถ่ายมากันครับ
อยู่ที่หน้าห้องส้วม ที่เรามาประชุมกันนะครับแต่ว่ามันเป็นโถนั่งแบบ นั่งยองใช่ไหมครับพี่โจ
ใช่โยม
แล้วมีน้องอยู่เป็นกองๆไหมพี่ไม่มีนะนี่ผมขึ้นมานะครับเพื่อนๆลองขึ้นไป
ไม่มีไม่มี อ่า อ่า
แล้วนี่
นั่นคือโถแล้ว
นั่นคือโถเลยเหรอโอ้แต่
อ่า มันจะไม่มี step ขึ้นไง
โอ้โหมันหล่นลงรูได้เลยใช่ไหม
ใช่ใช่ถ้าเราเดินเดินตรงไปก็จะล่วงเลย
ผมว่า ให้ออกกันดีกว่าครับพี่
และนี่ก็เป็น part แรกนะครับที่เป็นบันทึกการเดินทางในการร่วมงานสัมมนา ครั้งแรกของผมณต่างแดนนะครับในงาน WBU-AP World Blind Union Asia Pacific ณกรุงปักกิ่งประเทศจีนจัดขึ้นที่ China Braille Press and China Braille Library นะครับผมก็คือห้องสมุดแห่งชาติจีน ห้องสมุดเบรลนะครับห้องสมุดเบรลสำหรับคนตาบอดแห่งชาติจีนกันเลยทีเดียวนะครับ โอเคครับขอบคุณทางมูลนิธิคนตาบอดไทยที่ให้โอกาสทางทีมงาน ICT เราไปเรียนรู้ในครั้งนี้รวมถึงทางสมาคมคนตาบอดแห่งประเทศไทยที่เปิดโอกาสให้ทางเราได้ร่วมคณะในการเดินทางไปในครั้งนี้ด้วยได้รับความรู้ประสบการณ์และผมเองก็เก็บเรื่องราวต่างๆมาฝากกันเดี๋ยวจะมีออกมาอย่าง ยังมีอีกนะ ยังไม่หมดนะครับ ก็ บันทึกมาเยอะมาก แต่ว่าก็เดี๋ยวก็จะไป ตัดทอนหรือนำมาฝากกันอีกทีครับ วันนี้ฟังสบายทีกลับมาอีกครั้งหนึ่งกับผมสีโชคในหมอคอม 1414 พลัส ฝากติดตามกันด้วยครับ วันนี้ผิดพลาดประการใดไป ขออภัยด้วยนะครับ
วาไรตี้มีหลากหลาย
กับฟังสบาย
ไอที